สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ ThaiDBA กับตัวโปรแกรม MySQL นะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราบอกว่าเราจะมาสอนเรื่องการสร้างตารางใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราขอแปะไว้ก่อนอีกคลิปหนึ่งเนาะ ในคลิปนี้เราจะมาสอนดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตัวโปรแกรม MySQL กันก่อน เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจกับการสร้างตารางไปในตัวเมื่อเรามีโปรแกรมเลยนะคะ อันดับแรกเลยเราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็พิมพ์ไปว่า MySQL download นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆด้วยเผื่อเพื่อนๆเข้าลิงก์กันไม่ถูกเนาะ พอเราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ เราก็เลือกที่ตัว MySQL Installer for Windows นะคะ พอเราเลือกแล้ว พอเข้ามาในหน้านี้ปุ๊บ มันจะมี สอง อย่างเนาะ อย่างตัว ยี่สิบสี่จุดสี่ เมกกับ สี่ร้อยยี่สิบ ตัว ยี่สิบสี่จุดสี่ เมกนี่จะเป็นตัวไฟล์ zip นะคะ ส่วนตัว สี่ร้อยยี่สิบ ก็คือดาวน์โหลดแล้วพร้อมสามารถติดตั้งได้เลย เราก็กดดาวน์โหลดเลย แล้วก็รอจนดาวน์โหลดเสร็จนะคะ เอ่อ ในหน้านี้นะคะ เขาก็จะให้ทำการล็อกอินเพื่อที่จะดาวน์โหลด เราก็กด no thanks just start my download ได้เลยนะคะ แล้วก็รอไฟล์ดาวน์โหลดนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เปิดที่อยู่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาได้เลย แล้วเราก็ดับเบิลคลิกเพื่อที่จะทำการติดตั้งเลยค่ะ รอเขาสักครู่นะคะ แล้วก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะคะ อ่ะ พอมันขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกว่าเป็น default development ก็จะมีบอกว่าใน default development มีอะไรบ้าง มีตัว MySQL Shell MySQL Server MySQL Router Workbench แล้วก็ตัว Excel ภาษา C Java ต่างๆ หรือว่าถ้าจะเป็น Server มันก็จะมีบอกว่ามีอะไรให้บ้างเมื่อเรา install ไปนะคะ หรือว่าจะเป็น client only ก็จะมีบอกเหมือนกัน เราก็อ่านรายละเอียดได้เลยว่าเราต้องการดาวน์โหลดแบบไหน เราก็เลือกดาวน์โหลดที่เป็น developer default นะคะ พอเรากด next เข้ามาแล้วก็มันก็จะบอกว่าเราจะติดตั้งโปรแกรมไว้ในไหน เราก็เลือกที่ติดตั้งโปรแกรมที่เราต้องการเลยนะคะ ค่ะ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้ามาที่หน้านี้นะคะ แล้วก็กด execute โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งตามที่เราเลือกมาในหน้า เอ่อ developer ตอนแรกนะคะ ก็จะมี server ตัว workbench ที่เป็นหน้า ยู ไอ แล้วก็ตัว notifier ตัว Excel ตัว Shell ที่จะเป็นหน้า command นะคะ ตัว router แล้วก็มีภาษา C ภาษา Java ภาษา Net ต่างๆนะคะ ก็รอติดตั้งเสร็จเลย โอเคค่ะ เมื่อทำการ install เสร็จเรียบร้อยทุกตัว complete ทุกตัวแล้วนะคะ เราก็กด next ได้เลย แล้วอันนี้ก็คือจะมีบอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในตัว product ที่เราจะติดตั้งก็จะมีตัว server ตัว router แล้วก็ตัว example ต่างๆนะคะ ของที่เขาเป็นตัวอย่าง database มาให้เนาะ ตัวนี้ก็เลือกค่า default ที่เขามาให้ได้เลยค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะมีให้เลือกว่าเป็น development computer server computer หรือว่า dedicate computer เราก็เลือกที่ development เลยนะคะ พอร์ตของเราก็จะคือ สามสามศูนย์หก นะคะ แล้วก็กด next เลย ตัวนี้นะคะก็คือเขาจะให้เราตั้ง password นะคะ เราก็ตั้ง password ตามที่เราต้องการเลย แล้วก็เช็ค password นิดนึงนะคะ แล้วก็กด next ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวบอกเวอร์ชันของ MySQL ของเรานะคะ ว่าเป็น แปดจุดศูนย์จุดสองศูนย์ ซึ่งตัวนี้ที่เขาตั้งไว้ก็ถูกแล้วนะคะ ก็ตามค่า default เลย แล้วเราก็ execute เพื่อเช็คแต่ละตัวว่าทุกอย่างเรียบร้อย finish เสร็จสมบูรณ์ เราก็กด finish มา แล้วก็มาต่อเลยนะคะโอเคค่ะ พอเรามาถึงหน้านี้นะคะ เราก็ใส่ password ที่เราตั้งไว้ตอนแรกเลยนะคะ แล้วก็คลิกเช็ค password พอมันขึ้น success เราก็กด next ได้เลย เลือก execute ให้เขา run script นะคะ เรียบร้อย เราก็มาต่อกันที่ตัว status MySQL Server พอเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเราติดตั้งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเราก็เปิดเพื่อ start ตัว Workbench กับ Shell หรือเราจะไม่ start ก็ได้นะคะ แล้วเราก็กด finish ได้ โอเคค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาเช็คกันนะคะว่าตัว MySQL ที่เราดาวน์โหลดมันมีหรือยัง นี่ไงขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นตัว MySQL ก็จะมีตัว Command ตัว Shell ตัว Workbench นะคะ เราลองเปิดตัว Workbench ดูก่อนอ่า ขึ้นเรียบร้อยก็จะมีตัว root ตัวนี้ที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะคะ ก็จะมีที่ให้ใส่ password ก็เป็น password ที่เราตั้งนะคะ อ่า แล้วก็จะมีอีกตัวนึงเป็นตัว command เราก็พิมพ์ MySQL ก็จะมีตัว command ตัวนี้นะคะ อ่ะ พอเราเปิดหน้าตัว command ขึ้นมา มันก็จะให้ใส่ password ที่ตอนแรกที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมา เราลองโชว์ตัว database ดูซิว่ามันมี database ไหม ซึ่ง อ่า เขามี database มาให้แล้วนะคะ ก็เราก็สามารถ select ดูได้หรือสร้างตารางสร้างอะไรเองได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะคะ ก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วเราก็จะมาตอบกันนะคะ ในคลิปหน้านะคะ ตามสัญญาเราก็จะมาสอนสร้างตาราง สอนดูตารางต่างๆว่าตัวไหนต้องเป็น primary key เส้นเชื่อมโยงต้องใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ